Corruption มีหลายรูปแบบ มันมีเส้นบางๆ ระหว่างการ corruption กับการ work hard กับ work smart เดี๋ยวพี่น้องช่วยตอบตอนหลังว่ามันคือ corruption หรือมันคือการ work smart มีอบจจังหวัดหนึ่ง ต้องการที่จะตกแต่ง renovate ทาสีอาคารของตัวเองใหม่ นายกก็เลยบอกว่าให้ สาม รายมายื่นซองหน่อย ในที่สุดก็ได้ สาม ซอง นายกก็มานั่งเปิดดู ซองแรกเขียนราคาว่าจะทำทุกอย่างในงบ สาม ล้านบาท และใช้เวลา สาม เดือน ซองที่ สอง ให้ราคาไว้ เจ็ด ล้านบาท และจะใช้เวลาประมาณ สี่ เดือนในการตกแต่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ซองที่ สาม นายกเปิดมา เขาให้ราคาไว้ สิบ ล้านบาท และจะใช้เวลาประมาณ หก เดือน โอ้ มันห่างกันเยอะ สาม ล้าน เจ็ด ล้าน สิบ ล้าน นายกตกใจ และด้วย common sense นายกก็คงต้องแปลกใจ เอ๊ะทำไมราคามันแตกต่างกันมากมาย ด้วยความหวังดี นายกสุดยอด ก็สั่งเลขาเลยโทรไปนัดซิให้ สาม รายมาคุยกันหน่อย อยากจะรู้ว่ามันต่างกันขนาดนี้เพราะอะไร สาม รายก็มาจากต่างบริษัท สรุปแล้วมากันบริษัทละคนเดียว นายกก็เรียกเจ้าแรกเข้ามาคุยด้วย ไอ้สองรายมันก็รออยู่ข้างนอก นายกถามเจ้าแรกว่าทำไมคุณคิดราคาแค่ สาม ล้าน คุณมีหลักคิดยังไง ตัวแทนบริษัทที่ สาม ก็บอกว่าง่ายๆครับท่านนายก ไอ้ราคา สาม ล้านเนี่ยมาจากหลักคิดว่า หนึ่ง ล้านบาทจะเป็นค่าอุปกรณ์ หนึ่ง ล้านบาทจะเป็นค่าแรงงาน ส่วนอีก หนึ่ง ล้านบาทก็จะเป็นกำไรของบริษัทผม อืม นายกก็เรียกคนที่ สอง เข้ามา ถามคำถามเดียวกัน คุณใช้หลักคิดอะไรในการเสนอ เจ็ด ล้านบาท อ๋อท่านนายกครับ ผมประเมินว่าอุปกรณ์ในการใช้ renovate ทั้งอาคารเนี่ยจะประมาณ สาม ล้านบาท ค่าแรงอีกประมาณ สอง ล้านบาท และอีก สอง ล้านบาทก็จะเป็นกำไรเข้าบริษัทของผม รวมเป็น เจ็ด ล้านบาท และการใช้เวลา สี่ เดือนก็จะพิถีพิถัน เก็บงานเก็บ detail ให้ทุกอย่างมันออกมาดูดีครับท่านนายก ท่านนายกรับทราบแล้วก็เลยมานั่งดูสเปคต่างๆ เออมันก็คล้ายกัน ผมรู้นะ คุณกำลังชื่นชมนายกอบจของประเทศนั้นอยู่ หลังนั้นท่านนายกอบจก็เรียกอีกรายหนึ่งเข้ามาที่เสนอ สิบ ล้านบาท แหมเข้ามาด้วยความมั่นใจ บุคลิกสุดยอด โปรไฟล์ดีสุดๆ และใช้เวลาในการตกแต่งนานสุดๆ ก็คือ หก เดือน นายกจึงถามว่าบริษัทคุณมีหลักคิดอย่างไรทำไมถึงเสนอ สิบ ล้านบาท โดยไม่ได้บอกว่าเจ้าอื่นเสนอเท่าไหร่นะอ๋อท่านนายกครับ ง่ายๆ ผมขอพูดชัดๆเลย สี่ ล้านผมให้นายก สาม ล้านผมจะเก็บไว้ เป็นกำไรของผม ส่วนอีก สาม ล้านที่เหลือ ผมก็จะเอาเงินไปให้ไอ้เจ้าแรก ที่นายกได้สัมภาษณ์เข้าไปนั่นแหละ ให้มันช่วยทำงานให้เสร็จ เพราะบริษัทนั้นมันก็คนของผมเหมือนกัน พี่น้องช่วยเดา สาม เรื่อง ข้อ หนึ่ง ผู้รับเหมารายไหนจะได้รับงานของอบจ ข้อ สอง ทำไมรายที่ สาม ซึ่งแพงที่สุดใช้เวลานานที่สุดเกือบ หก เดือน และข้อ สาม ระหว่างนายกอบจของประเทศนั้น กับผู้รับเหมาที่เสนอราคาสูงที่สุด ใครที่ work smart และใครที่ corruption ใจจริงผมอยากถามข้อที่ สี่ นะ ว่าคุณเชื่อว่าประเทศไทยมีแบบนี้ไหม จะไม่ถามนะ แต่ถ้าอยากตอบก็ตอบมาแล้วกัน ผมจะคอยอ่าน comments and that's one minute with Ram. See you next time.